นี่ครับพี่น้องที่ผมบอกพี่น้องว่าบ่ต้องถอนออกต้นเดิมนะครับนี่งวดเมื่อกี้ที่ผมถ่ายคลิปนี่เห็นบ่ที่มันอยู่คู่กันนะพี่น้องนี่แหละครับ แล้วก็ต้นใดอีกเนาะที่ผมบอกว่าเดี๋ยวอนาคตมันสิตายนี่ต้นนี้แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ เห็นเหลืองๆนี่บ่แม่นหยังเลยพี่น้องเห็นมันสมบูรณ์มันใหญ่แล้วก็เลยพากันทังหยาเฮียงยางเร็วๆครับ มันถึงยอดพี่น้อง เดี๋ยวอีก3 วันมาดูอีกมันจะตายหรือเปล่า เนาะ นอกเรื่องอีกแล้ว นี่สองต้นนี้ ที่ผมบอกไป4-5สาเหตุหลักๆเนาะ มันจะอยู่ประมาณนี้ไม่ต้องถอนออกไม่ต้องตกใจ มันก็จะกลายเป็นประมาณว่ามันสามพี่น้องเนาะหัวก็สิบ่ซ้ำเขา ต้นก็สิบ่ซ้ำเขาเนาะพี่น้อง มันเพิ่งมีชีวิตกลับมา จากผู้ใดเฮ็ดปุ๋ยเหียก็บ่จักดอกหม้องนี้